สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพามาต้มเม็ดขนุนนะคะ เม็ดขนุนจะอยู่ด้านในของยวงขนุน ของเนื้อขนุนนะคะ เม็ดขนุนนี้มีประโยชน์หลายอย่าง เราสามารถต้มกินได้ หรือว่าทำเป็นบวชเม็ดขนุน ทำเป็นของหวาน หรือว่าทำกับข้าว ทำเป็นแกงส้ม เม็ดขนุนใส่ปลา ถ้าทำเป็นบวชเม็ดขนุน หรือว่าทำเป็นของหวาน ก็ทำบวชใส่มะพร้าวอ่อน หรือว่าบวชใส่เนื้อขนุนที่เรากำลังแกะอยู่นี้ล่ะค่ะ ก็ทำคล้ายๆกล้วยบวชชี ทำคล้ายๆบวช ทำคล้ายๆกล้วยบวชชีนั่นแหละค่ะ เพราะว่าต้องนำเม็ดขนุนไปต้มก่อน นำเม็ดขนุนไปต้มก่อน แล้วก็แกะเปลือกของเม็ดขนุนออก นี่จะเป็นเนื้อขนุนฝั่งซ้ายมือ เราก็นำไปกินได้ นี่จะเป็นเม็ดขนุน เนื้อขนุนเนี่ย ถ้าเรานำไปบวชเม็ดขนุน เราก็ถ้าเนื้อขนุนสุกงอมแล้ว นี่เนื้อขนุนสุกงอมแล้ว เราก็ไม่ต้องต้มลงไป เราก็ฉีกเนื้อขนุนเนี่ยลงในบวชเลย แต่บวชทำบวชเม็ดขนุนเนี่ย ต้องนำเม็ดขนุนไปต้มก่อน อันนี้แม่มะลิซ้อนเล่าสู่ฟังเฉยๆ นำไปต้มให้สุกนะคะ นี่ก่อนที่แม่มะลิซ้อนจะต้มก็ต้องล้างน้ำก่อน ล้างน้ำสักสองครั้ง แม่มะลิซ้อนไม่ได้ทำบวชเม็ดขนุน หรือว่าไม่ได้ทำแกงส้มเม็ดขนุนนะคะ เพียงแต่เล่าสู่ฟังเฉยๆว่าเม็ดขนุนนั้นมีประโยชน์หลายอย่าง สามารถทำเป็นของหวาน สามารถทำเป็นของคาวได้ พอล้างครบสองน้ำแล้ว ก็ใส่น้ำให้ท่วม แล้วก็นำไปต้ม ต้มประมาณ ยี่สิบห้า นาที ในการต้มนั้นก็ใส่เกลือเล็กน้อย แม่มะลิซ้อนใส่เกลือประมาณปลายช้อนชา ไม่ถึงครึ่งช้อนชานะคะ จะทำให้เม็ดขนุนรัดตัวกัน แล้วก็ กลมกล่อม มีประมาณว่าเป็นชูรสเค็มนิดๆ ไม่เค็มมาก จะทำให้เนื้อขนุนอร่อยยิ่งขึ้น แล้วก็รัดตัว นี่แม่มะลิซ้อนต้มนะคะ ต้มผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีแล้ว ก็นำไปกรองเอาน้ำออก นำไปกรองเอาน้ำออก แล้วก็ใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้กิน วันหนึ่งเรากินไม่กี่เม็ดหรอกค่ะ กินไม่หมด อันนี้ถือว่าเยอะนะคะ นี่เดี๋ยวพอเย็นแล้ว ก็ไปใส่ตู้เย็นไว้กิน ก่อนกินก็ต้องแกะเปลือกนอกของเม็ดขนุนออกก่อนนะคะ วิธีปอกก็ปอกง่ายๆ จะ จะไม่ต้องใช้มีดก็ได้นะคะ ใช้มือแกะ เปลือกนอกของเม็ดขนุนออกก็ได้ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะปอกให้ดู นี่เห็นไหมคะ ปอกออกหมดแล้ว เนี่ย เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนกิน อ่า เราไม่ต้องไปทำเป็นของหวานก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปทำเป็นบวชเม็ดขนุน หรือว่าไม่ต้องไปทำแกงส้มเม็ดขนุนก็ได้ เราปอกเปลือกแล้วก็กินเปล่าๆได้เลย อร่อยเหมือนกัน ก็จะมันๆ มันมัน มันคล้ายๆเกาลัดค่ะ คล้ายๆเกาลัด คล้ายๆเกาลัดนะคะ ถ้าใครเคยกินเกาลัดแล้วยังไม่เคยกินเม็ดขนุนต้มนะคะ ก็จะรสชาติคล้ายๆกัน แต่ว่าเนื้อของเม็ดขนุนเนี่ยจะแน่นกว่า แล้วก็มันกว่า ไม่ออกหวานเหมือนเกาลัด เนื้อจะเยอะกว่า นี่ ถ้าจะให้สะดวกในการกินนะคะ เราก็ต้มสุกแล้วก็มาปอกเปลือกไว้ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็กินเปล่าๆก็ได้ ไม่ต้อง กินเปล่าๆ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น ก็มีประโยชน์ตามตำราตาม วิชาทางการแพทย์เขาบอกว่ากินเม็ดขนุนนี้จะลดความดัน ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็มีไขมันดี เอช ดี แอล แล้วกินเข้าไปนี้ก็จะมีประโยชน์ทำให้ อ่อนเยาว์เป็นหนุ่มเป็นสาว นะคะ นี่แม่มะลิซ้อนจะปอกไว้แล้วถึงเวลากินเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ถึงเวลากินก็หยิบใส่ปากเลย เราก็ไม่ต้องมาปอกอีก ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนมาบอกวิธีต้มเม็ดขนุน แล้วก็เม็ดขนุนนี่ทำอะไรกินได้บ้าง จะกินเปล่าๆก็ได้ ไปทำของหวานก็ได้ หรือว่าไปทำของคาวทำแกงส้มใส่ปลาก็ได้นะคะ เม็ดขนุนมีประโยชน์มากมาย อย่าทิ้งนะคะ ถ้ามีก็ใช้มาต้มกินได้ แต่ก่อนที่จะนำไปทำของหวาน ไปทำบวชเม็ดขนุน หรือว่านำไปทำแกงส้ม เราต้องต้มแล้วก็ปอกเปลือกอย่างที่แม่มะลิซ้อนปอกอยู่นี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำได้ ต้องต้มก่อน หรือว่าถ้าไม่อยากเอาไปทำต่อก็กินแบบนี้เลยได้นะคะ ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา พร่ำเพรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอย คอยเช้าคอยเย็น ไม่เห็นสักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนคล้อย รักเอ๋ยมารอยรักเอ๋ยมารอยแรมไกล อีกเมื่อไรรักจะคืนรื่นรม